อ้าย โอ้ยไม่มีฟรีทิ้งเออมันไปทำที่ไหนกันมาวะแรงจัง จริงๆเลย อันนี้ของใครวะ อร่อยดิเขาบอกอร่อยไม่ต้องปรุงอันนี้พอจับสองมันเดินเลยเที่ยงปุ๊บปิดปั๊บเลย นะครับ เอ้ย นะฮะแบงค์วัทินนะครับ
เข้าไปครับ
อภิชาติฟาร์มเข้าไป
อภิชาติฟาร์มเข้าไปฮะ อภิชาติฟาร์มเข้าไปฮะ
นะ นะครับอาโบกุ้งสดนะครับ
ฝากติดตามนะครับเพื่อนๆครับตาม Facebook Fanpage djkai ไลฟ์สดนะครับกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับรถหรือว่าเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับกีฬาหลายๆอย่างนะครับที่หาดูได้ยากกิจกรรมแบบชาวบ้านกีฬาพื้นบ้านที่ไหนไม่มีแต่ djkai ไลฟ์สดมีแน่นอนฝากกดติดตามด้วยนะฮะ djkai ไลฟ์สดครับมันแน่นอนมีทุกอย่างครับ